เก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อรักษา
สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ
อย่าเชื่อถ้าไม่ได้ลองทำ ทำเองเห็นผลค่ะ
ค่ะ วันนี้ยายแมวจะชวนเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดผักชีนะคะ ผักชีเป็นผักที่สามารถกินดิบๆก็ได้นะคะ หรือว่าใส่ต้มใส่ยำสามารถทำได้หมดนะคะ วันนี้เราจะมาปลูกผักชีกันนะคะ แต่กรรมวิธีของการที่จะปลูกผักชีนั้นค่อนข้างก็จะมีนะคะ เพราะว่าผักชีไม่ได้ปลูกง่าย ๆนะคะ อันดับแรกหลังจากที่เราได้เมล็ดเข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะอ้อแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราซื้อเมล็ดพันธุ์เข้ามาแล้ว สมควรที่จะปลูกเลยนะคะเพื่อนๆ อย่าให้ทิ้งไว้นานนะคะ เพราะว่า ถ้าเราทิ้งไว้นานแล้วเมล็ดก็จะไม่ค่อยจะงอกนะคะ ไม่ค่อยขึ้นนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราซื้อเข้ามาแล้ว เราก็จะมาทำการปลูกเลยนะคะ แต่กรรมวิธีก่อนที่จะปลูกนั้นมีอยู่ว่าค่ะหลังจากที่เราได้เมล็ดผักชีมาแล้วนะคะ เราจะนำเมล็ดผักชีพวกนี้นะคะ ใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงที่ ปิดปากได้แบบนี้นะคะ ค่ะหลังจากที่เราใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการบดนะคะบดให้เมล็ดผักชี แตกออกจากกันบ้างนะคะ เพราะว่าเวลาเราเพาะนะคะ ถ้าเราไปปลูกทั้งเมล็ดอย่างนี้จะทำให้ ผักชีของเราขึ้นน้อยแล้วก็ ไม่ค่อยขึ้นนะคะ เพราะว่าเปลือกของผักชีค่อนข้างแข็งนะคะ เราเหมือนเราจะบุบบุบเขาหน่อยนะคะ ใช้สากก็ได้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราบดเขาแล้วนะคะเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็จะมีเม็ดที่แตกบ้างไม่แตกบ้างนะคะปะปนกันไปนะคะ หลังจากนี้เราจะนำเมล็ดผักชีที่เราบดนี้นะคะ ไปแช่น้ำค่ะเพื่อนๆแต่ก่อนที่จะแช่น้ำมีวิธีการอย่างหนึ่งนะคะ เราจะเจาะรูถุงพลาสติกนี้ หรือถุงซิปนี้นะคะ หรือถุงแปะนี้นะคะ ให้น้ำเข้าได้แต่เม็ดของผักชีออกไม่ได้ค่ะ ก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เจาะรูไปเลยค่ะ เพื่อเวลาที่แช่น้ำแล้ว เมล็ดผักชีก็จะยังอยู่ในถุงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแค่เจาะรูให้น้ำเข้าค่ะ เสร็จแล้วใส่กระมังแบบนี้นะคะ แล้วเราจะเติมน้ำลงไปค่ะ ค่ะหลังจากนี้เราจะแช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้นะคะหนึ่งคืนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำกันต่อค่ะ หลังจากที่เราแช่เมล็ดผักชีผ่านไปหนึ่งวันนะคะสภาพก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะบีบน้ำเขาออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปหาภาชนะที่มีฝาปิดนะคะเพื่อนๆจะเป็นกล่องกลมกล่องสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่ที่มีหาได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะลองด้วยทิชชู่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะนำเมล็ดผักชีที่เราแช่น้ำนะคะมาใส่แอบหรือว่าใส่กล่องที่เราเตรียมไว้นะคะลองด้วยทิชชู่ค่ะ โรยไปแบบนี้เลยค่ะพยายามอย่าให้เมล็ดเขาซ้อนกันนะคะ พยายามให้ได้ระดับชั้นเดียวค่ะ หลังจากที่เราโรยเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะปิดด้วยทิชชู่อีกชั้นหนึ่งค่ะ ไม่ต้องหนานะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ปิดฝากล่องเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เราจะนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เป็นเวลาห้าวันค่ะไปค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อรักษาอุณหภูมิและก็ความชื้นนะคะค่ะแค่นี้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวอีกห้าวันเรามาเจอกันค่ะค่ะหลังจากที่เรานำเมล็ดผักชีมาแช่ไว้นะคะตอนนี้เลยไปสองวันนะคะตอนแรกยายแม่บอกห้าวันนะคะแต่ว่าเลยไปสองวันก็คือเจ็ดวันแล้วนะคะเราก็จะมาดูผลงานกันค่ะ ค่ะเราก็จะนำออกจากตู้เย็นแล้วก็นำไปชมกันนะคะ ค่ะเราก็จะเปิดฝากล่องแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆผักชีเริ่มยาวออกมาเพราะว่ายายแม่บอกห้าวันแต่พอดีเลยมาอีกสองวันนะคะเป็นไงคะเพื่อนๆดูสิคะ ผักชีของเรางอกเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะเพื่อนๆพร้อมที่จะนำไปปลูกได้แล้วนะคะสำหรับผักชีของเรานะคะ งอกกันงามมากนะคะค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะในการเพาะผักชีแบบง่ายๆนะคะเพียงแค่นำไปเพาะในตู้เย็นนะคะหลังจากที่เราบดแล้วก็แช่น้ำนะคะเราก็นำไปแช่ตู้เย็นเพื่อควบคุมอุณหภูมินะคะค่ะหลังจากที่ผักชีเรางอกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำลงดินนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะในการเพาะผักชีแบบง่ายๆนะคะด้วยการนำไปแช่น้ำแล้วเราก็เพาะด้วยทิชชู่แบบนี้นะคะปิดฝากล่องใส่ตู้เย็นนะคะนี่ก็จะเป็นการเพาะผักชีแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการเพาะผักชีด้วยการนำไปแช่ตู้เย็นแบบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องเยแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องเยแมวพาทำได้นะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะหลังจากนี้นะคะเราก็จะนำผักชีที่งอกพวกนี้นะคะไปลงดินค่ะไม่ว่าจะลงแบบในภาชนะหรือว่าลงดินแบบแปลงก็ได้นะคะได้หมดค่ะสำหรับผักชีของเรานะคะเดี๋ยวยายแมวจะเอาไปลงดินค่ะ